สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว skin ใหม่ของสจวตนะครับที่มีชื่อว่าตู้ปริศนาของสจวตนะครับแล้วก็จะมารีวิวกิจกรรมนี้ด้วยนะครับโดยรูปแบบของกิจกรรมนะครับ สมมติแบบคุณเปิดเข้าเกมใหม่เนี่ยบางทีนะครับมันจะสุ่มแบบขึ้นไม่ขึ้นบ้างนะครับสมมติคุณอยากจะเข้าเนี่ยคุณไปมองไปที่ขวาครับมุมขวานะมันจะอยู่อันดับที่2นะครับพิโชสจวตนะคุณก็กดเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับรูปแบบของกิจกรรมระยะเวลาของมันจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 28 เดือนนี้นั่นเองนะครับก็ราวๆ 13 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับส่วนรูปแบบของกิจกรรมนะครับจะเป็นรูปแบบของการสุ่มนั่นเองนะครับสุ่ม1ครั้งมันจะมีชั้นบอกนะครับว่า 1 ชั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ สมมติคุณสุ่มเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีบอกเลยนะ <laughs> แล้วสมมติคุณได้อัญมณีนะครับคุณจะเลื่อนขั้นเป็นชั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้สมมติคุณได้อัญมณีเนี่ยคุณจะสามารถเลื่อนขั้นไปขั้นต่อไปนะสมมติทุกการที่คุณจะได้อัญมณีเนี่ยคุณจะสามารถเปิดกล่องได้1ครั้งนะครับ1กล่องมันจะมีทั้งหมด 5 กล่องนะสมมติโดย skin สจวตเนี่ยมันจะอยู่ใน 5 กล่องนี้แหละนะครับแล้วก็ skin ข้างในเนี่ยก็จะมีตามนี้ทุกคนมันเลื่อนบอกนะครับว่ามีอะไรบ้างมีพวกอีโมจิมีพวกรูปโปรไฟล์อะไรพวกนี้นะครับตามนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองขออนุญาตกดให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับมันก็จะสุ่มของรางวัลมาให้เรา1ชิ้นนะครับผมก็ได้แบบซิลิกามานะเห็นไหมจะสุ่มมาให้เรา1ชิ้นนะครับแล้วสมมติแบบว่าเราได้อัญมณีเราจะสามารถเปิดกล่องได้นี่นะครับนี่เห็นปะ เชี่ยมึงจะเกินไปละผมจะขอสักขั้นหนึ่งอะกูขออัญมณีแต่วะ มาเฮ้ยแล้วผมได้คริสตัลสักทีทุกคนโอ้โหแจ๋วครับผมใช้คริสตัลเลยไหมนะครับเปิดเลยครับผมเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดกล่องได้1กล่องนะครับแล้วก็เลือกเลยผู้คนคิดว่าสมมติผมว่ากล่องเนี้ย แตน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  ผมก็ได้อีโมจิสจวตมานะทุกคนนะครับตามนี้เลยนะครับนี่อีโมจิสจวตมาก็ถือว่า ได้อยู่นะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้ตอนนี้ผมก็เข้าไปขั้น2แล้วเห็นไหมทุกคนเห็นปะ ขั้น2แล้วนะครับเนี่ยขั้น1เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่มันนี่แฟน แต่ว่ามันขั้น1ถึงขั้น5เนี่ยผมเข้าใจผิดทุกคนก็คือมันเรียงก็คือแรกๆอ่ะมันจะสุ่มแบบน้อยไปเรื่อยสมมติขั้น5เนี่ยก็จะมากที่สุดนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยแต่ตอนแรกผมคิดว่าขั้น5เนี่ยมากแล้วก็ค่อยๆไล่ลงไปแต่ที่ไหนได้แม่งมันน้อยไปมากนี่ <laughs> นะครับขอไว้ทุกคนด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะสุ่มไป หรือเราไม่ได้จะเอา skin Stuart นะทุกคน แล้วกูมาสุ่มทำไมเนี่ย โอ้โห มึงจะให้กูเอาอีกสักอันใช่ไหมได้ครับผม จัดไปครับผม เอาอีกสักขั้นสองนะขั้นสองพอได้แบบว่า โอ้โห ไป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  กูหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเคได้แล้วทุกคนคิดตั้นนะครับเดี๋ยวเราใช้เลยแล้วกันนะ แล้วก็เรียงเลยทุกคน รู้สึกว่าเราจะได้อะไรนะครับ โอ้โห จานพอเถอะครับทุกคนจบแค่นี้ <laughs> ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า skin Stuart เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวพอรีวิว skin เสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเหมาตู้กี่คูปองนะครับแต่ถ้า ผมถามไปในกลุ่มแล้วแหละนะครับแล้วก็เขาเพิ่งลงไปเมื่อกี้นี้เลยนะผมก็ถามไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอเขาตอบแล้วกันนะครับโอเคเราไปดู skin Stuart กันเลยไปกันเลย let's go ไปอันนี้นะครับก็คือ skin ใหม่ของ Stuart ที่มีชื่อว่า Psycho Stuart หรือว่า Magic School Stuart นั่นเองนะครับไม่รู้นะมันเอาสักอันเถอะนะครับนี่เป็นรูปแบบการเปิดตัวนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า คือไม่ทันให้เราได้ลองแบบดู skin เลยว่า skin แม่ง skin เดิมอะเป็นยังไง skin ที่ปรับมาใหม่อะเป็นยังไง แล้วก็โมเดลใหม่เป็นยังไงแม่งเอา skin มายัดเลยทุกคน <laughs> อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ตีธรรมดานะครับนี่ตีเสร็จแล้วจะเป็นตัวสีทองแบบนี้นะครับนี่ดูดู นอนอแบบนี้นะครับแล้วนี่เป็น skill หนึ่ง ชิวโอ้โหโอเค โอเคอุ้ยสำหรับแบบพวก frame by frame ต่างๆเดี๋ยวผมรู้สึกโอเคนะทุกคนนะครับเออสวยสวยนี่สวยนะครับ เป็นแนวแบทแมนผมชอบแบบแนวแบทแมนที่มาใหม่แนวเคนที่มาใหม่นะครับนี่ skill หนึ่งจึง อ๋อมันสามารถยิงค้างได้หรือไงวะทำไมบางทีแบบรู้สึกมันมีชาร์จด้วยอ๋อ สมมติแบบ stack เต็มป่ะอันนี้ skill สองอู้สายฟ้าขึ้นด้วยทุกคนโอเค ปรับมาใหม่เนี่ยผมต้องทำความเข้าใจกับมันเยอะๆนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ ยังไม่เข้าใจพวก skill ใหม่ของ Stuart หรือว่า joker เนี่ยผมแนะนำให้แบนไปก่อนก็ได้นะครับเพราะบางทีเราไม่เข้าใจตัวละครว่าตัวละครที่นี่มันทำอะไรได้บ้าง บางทีเนี่ยจังหวะที่เราจะเข้าไปหรือจะออกเนี่ยนี่ ultimate skill นะครับ นี่ <coughs> นี่ นี่ โอเค น่าจะมีเอฟเฟกต์ warp ทุกคนราคาเนี่ยไม่เบาแน่นอนนะผม น่าจะประมาณ 3,000 นะ 3,000 ถึง 5,000 นะครับ ปกติ นะครับ นี่ skin ของ Stuart โอเค เป็นแนวแบบ แนวนี้ผมก็ชอบนะ โอ้แล้วคือไม่มีเอฟเฟกต์ warp จริงไหมเนี่ย แล้วไม่มีเอฟเฟกต์ warp ทุกคน โอ้โห จริงปะเนี่ย ไม่มีเอฟเฟกต์ warp เหรอ เชี่ย คือมันมาขนาดนี้แล้วนะเว้ยมึงไม่มีเอฟเฟกต์ warp ได้ไงเนี่ย โอ้โห เงาไงจัดนะครับ โอเคนะเพื่อเป็นการไม่รอช้าผมลืมเปิดเสียงทุกคนดูปะเนี่ย ให้ดูแค่ภาพแม่งทุกคนบอกด่ากูแล้วไอ้เชี่ยแล้วเสียงเป็นยังไงครับพี่ ผมก็ไม่รู้ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่การีน่า ROV Thailand นะครับ ก็มีคนเนี่ย ถามในกลุ่มนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับราคาเหมาตู้นะครับอยู่ที่นะครับ1คูปองของผมครับโอ้โชคดีจัดนะครับ หมดไปเท่าไหร่ครับ800ครับแบบเติมในเกมนะครับโอ้ ไหน เขาบอกว่าไม่เกิน800คูปองนะครับ เหมาไม่เกิน800ครับนี่ไงมีแต่คนบอก800ครับผม โอเคนะโอเคเรามาสรุปกันเลยนะสำหรับ skin นี้ของสจวตนะครับอยู่ที่800คูปองนั่นเองนะครับนี่ผมไปถามมันเท่าไหร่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 ครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ735คูปองนะครับนี่เลยตามนี้เลยนะครับเหมาตู้ก็735คูปองนะครับก็ ไม่ได้เวอร์นะเห็นมาในกิจกรรมแบบนี้เนี่ยผมก็นึกว่าแบบว่าราคาจะแรงกว่านี้นะแต่ว่าราคาไม่ได้เวอร์นะครับ735คูปองก็อารมณ์แบบ skin Ultimate แต่ว่า skin Ultimate เนี่ยจะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นพวก skin collab แล้วก็มีเอฟเฟกต์ warp ด้วยแต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์ warp ไม่เป็นไรแต่ว่า ราคาก็เท่าๆกันแต่ว่าโมเดลมันค่อนข้างที่จะฉีกจากปกตินั่นเองนะครับค่อนข้างที่จะหลุดธีมนั่นเองสมมติแบบเป็นแนวแบบ Ultimate นะเงี้ยที่แบบเป็น skin แบบแนวแบบ คลิปที่แรกของเราจบกันบ้างนะสวัสดีคุณณัฐพงศ์ด้วยนะครับสวัสดีชลธารสวัสดีคุณอาร์เรียด้วยนะครับสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับสมราคาครับระดับ epic ไม่มีอะไรมากมายรออนาคตข้างหน้าผมว่าต้องมีอะไรพิเศษกว่านี้แน่นอนกับ skin สจวตอย่างแน่นอนครับสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับนี่คอมเมนต์คุณภาพทุกคลิปเลยนะขอบคุณมากนะครับตอนนี้ก็ 9,908 subscriber แล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับทุก subscriber นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปมากๆนะครับแต่สำหรับวันนี้ใครดูจบคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า20นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยบอกตรงนะครับเก็บเขามาลงเฟอร์นิเจอร์หมดแล้ว แต่ว่าประเด็นคืออะไรไหม ประเด็นน่ะคือ ตอนนี้ของอ่ะที่ผมเอาออกจากตู้อ่ะแล้วขนาดพอเอามาตู้มาเปลี่ยนลงใหม่อ่ะตู้มันเล็กกว่าเดิมและของที่ผมเอาไปใส่ มันก็ต้อง <laughs> ผมกำลังงงว่า กูจะต้องเก็บของทิ้งแล้วล่ะนะจะต้องจัดการทุกอย่างใหม่หมดเลยเพราะว่าก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นปีช่วงต้นปีหน้าเนี่ยผมจะได้ย้ายห้องแล้วจะได้ทำการ คัดของนะว่าไหนที่มันไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยก็ต้องทิ้งนะครับการที่ผมจะทิ้งของแต่ละอย่างเนี่ย ชิมันปวดใจมากเลยทุกคน จริงนะมันบางทีมันผูกพันแบบนี่แม่งเคยแบบ เคยผ่านประสบการณ์ดีๆมาด้วยกันแต่ว่าตอนนี้ต้องทิ้งแล้วนะแต่ผมมีวิธีแก้คือผมจะขอบคุณของทุกชิ้นที่ผมแบบเคยใช้มันสมมติรองเท้าเนี่ย ผมก็จะเฮ้ยขอบคุณมากเว้ยที่มึงแบบไปไหนมาไหนกับกูประสบการณ์มากมายขอบคุณมากเว้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> แล้วผมก็ทิ้ง <laughs> โอ้ยปวดใจเหลือเกินนะครับประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับใครดูจอไว้เมื่อไหร่นะว่า20นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ stream นะผมต้องไปนั่งเก็บห้องเพราะว่าตอนนี้ห้องรกมากนะครับเขามาปลุกผมตั้งแต่เช้าอ่ะเป็นห้องแรกๆเลยมั้งนะครับโอ้โหผมตื่นมา8 โมงครับปลุกมาเคาะป๊อกป๊อกผมแบบเชี่ยเมา แล้วคือเคาะแบบป๊อกป๊อกผมเคาะไป2ป๊อกเองผมแบบกำลังจะลุกไปเปิดเขาเปิดประตูมา อ๋อมีคนอยู่โอ้ใช่ครับแหม8 โมงเช้าไม่มีคนอยู่มั้งทำอย่างกับกูไปทำงานแล้วไอ้ห่าเอ้ย <coughs> ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวขอ5 ทีแล้วเก็บห้องก่อน ประมาณนี้นะครับแล้วก็เฟอร์ใหม่เนี่ยบอกเลยแล้วครับว่าอลิสเนี่ย แทะเมื่อไหร่เงินไหลเมื่อนั้นเงินผมเนี่ยไหลโดนปรับ <laughs> ประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกันนะผมบ๊ายบายบ๊ายบาย